โอเค ซากยานนอสโตรโม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม หาเลยเอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด น่าอยู่ข้างนู้นก็น่าอยู่ข้างนู้น มุดมุดหาเลยครับผม อยู่แถวนี้ไม่จ้าน้อง เฮ้ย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  ได้ยินเสียงไอ้แว่นได้ยินเสียงไอ้แว่น เอ้ยเอ้ยทำไรอะแว่น เฮ้ยไม่โดนน่ะไม่โดนได้ไง เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอเคโอเค พี่มาแล้วแว่นพี่มาแล้วแว่นแว่นพี่มาแล้วแว่น แว่น แว่น แว่นแว่นแว่น แว่นแว่นแว่นโอ้โหเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง ทันไหมทันไหมเอาเสาขาวไปเลยเพื่อน นายเอาเสาขาวไปเลย แว่นนายจะทำอะไร แผนนายไม่สำเร็จแน่แว่น ว้าวมาแล้วจ้า เขาดึงกันแล้วนะ ผมไปเครื่องนี้ก่อนไปดูเครื่องนี้ก่อน เฮ้ย สองเครื่องแล้วเหรอ กูแขวนได้คนเดียวเองเพื่อน โอ้โหไวเกินโอ้เขาหิวกันเสร็จแล้วด้วย คนดีคนเดิมนะจ๊ะน้อง เอ้ยนิดเดียว โดนมันยาวเว้ยไส้อะ ไส้มันยาวน้องเข้าใจเปล่า เอาเสาขาวไปก่อนเลย ปั่นไฟเร็วนะ เหลืออีกแท่นหนึ่งเหลืออีกแท่นหนึ่ง ข้างบนปะ มุดมุดมุดไป เฮ้ยแสงมันไฟ ไอ้แว่นคนดีคนเดิม เอออ่าไม่มองหลังอย่างนี้ ยี่อยู่หรือเปล่าไม่อยู่เว้ยยัดไม้ไปแล้ว แวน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  เฮ้ยเอาสองเครื่องแล้ว ปั่นไฟกันจริงเหรอวะเนี่ย มันก็ปั่นไวเกินอ่ะ พังเครื่องก่อนพังเครื่องก่อน โอ้แล้วแบบเครื่องแต่ละเครื่องอยู่ไกลมาก แบบไกลเครื่องไกลอ่ะ โอ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว โดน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  เอ๊ะอยู่ในนี้อยู่ในนี้ เขาอยู่แถวนี้อ่ะ นี่ไง เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยว ข้ามมาแล้วหายเลย เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนมูนวอล์ก โดนไปก่อนหนึ่งทีเพื่อน ผมน่าจะโดนเขาห้าเครื่องอ่ะ ตามก่อนตาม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  อุ้ยไม่โดน เรียบร้อยเพื่อนไส้มันยาวอยู่โอ้โหแต่เครื่องนี้สิเครื่องนู้นไม่เหลือแล้วอ่ะ ห้าเครื่องแล้วอ่ะ เขาปั่นไฟกันไวเกินอ่ะ ผมต้องรีบไปเครื่องนั้นซะละ พี่ไม่ทำอะไรเลยแขวนได้สี่ห้าคนเอง รีบไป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  เขาปั่นกันแบบโคตรไว เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรแถวๆนี้ อยู่ไหนจ้า ออกมาเถอะออกมาเถอะออกมาเถอะ ก็แอบอ่ะ นี่ไอตัวปั่นไฟอยู่นี่ ไอตัวปั่นไฟอยู่นี่ เสียงตัวเทมเสียงตัวเทมพรเหรอ เสียงอะไรอ่ะ เป็นเสียงด่า เฮ้ย เครื่องไหนอ่ะ โอ้โห ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเสร็จแล้วห้าเครื่องแล้วไปก่อนเลยเพื่อนหนึ่งที มีคนไปจิ้มประตูแล้วครับผมมีคนไปจิ้มประตูแล้ว เขาอยู่ตรงนู้น หายแบบหายวับไปเลยอ่ะ ไปก่อนหนึ่งทีเพื่อน โดนละโดนละโดนละโดนผมละโดนผมละ เฮ้ยอย่าวนอย่างนี้ดิ มันเสียเวลาเข้าใจไหม โอ้โหไม่โดน เอ้ย เปิดไฟเสร็จแล้วอะ ห้องวีเลยแล้วกัน จะได้ฆ่าใครไหมเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากเฝ้าอ่ะ อ่า โอ้โห แขนแขนเอาแต้มก่อน เออไอแว่นไม่รอด ทันปะทันปะ วิ่งไม่ทัน เวล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อกันอีกตานะครับตาเมื่อกี้ยังไม่สุดเลยเก็บสี่ไม่ได้ แก้มือแก้มือแก้มือ เอาแก้มือ เนี่ยมีคนเอาไฟฉายมานะเดี๋ยวผมเอาของไปเลย คนมีของ ไลท์บอลนายรู้จักหรือเปล่าเพื่อน โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น ตานี้ขอแก้มือนะครับผม
ไง ฉันอยู่นี่
ว่า ฉันอยู่นี่ ถอดไส้หาคนแล้วก็เจอ เฮ้ยถืออะไรอยู่มืออะเพื่อน เฮ้ยไม่โดน โดนไปก่อนหนึ่งทีไม่มองไม่มองไม่มอง โดนไปก่อน ไหนไอ้ตัวไฟฉายอยู่ไหนไอ้ตัวส่องไฟฉายอยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่านะ พังกองพังเครื่องก่อนนะจ๊ะ มูนวอล์กมาทางนี้โอ้ยเสียไปแล้วเครื่องนึง ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่มองหลังเพื่อนไม่มองหลัง อ้าว หันหลังให้แป๊บเดียวหายไปละ อ๋ออยู่นี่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  อ่ะอ่ะ มาส่องดิ เฮ้ยไม่มาส่องอ่ะ ไม่อยากรู้หรอกว่าเรามีของ เรียบร้อยช้าไปนิดนึงนะเพื่อน แต่ปั่นไฟไวเกินเสร็จไปแล้วเครื่องนึงอ่ะ เอาเสาขาวเลยครับผมเสาขาวเลย ขอดูเครื่องเก่าก่อน โอเคไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวเข้าเข้าตรงกลางเข้าตรงกลางโอ้ยเสร็จไปแล้ว จริงอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะมันไปไหนแล้วอะ โอ้โหมีการหลอกกูด้วย มีการใช้ perk หลอกด้วย อุ้ยสองเครื่อง เฮ้ย มันไวเกินไป ปั่นไฟกันยังไงวะเฮ้ย โอ้โห nerf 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 อย่างเงี้ยไม่ไหว อ้าว ไปไหนอีกละเอ๊ะมันหลุดลายจังวะ อันนี้คือดึงมาใช่ไหมเพื่อน โดน ยังโดนอยู่นะจ๊ะน้อง น้องรู้เปล่าพี่มีของอ่ะ ไม่โดนเลยเนี่ย เข้าไม้เลยน้องจะได้รู้พี่มีของ เอ้ยตายยาก ตายยาก โดนห้าเครื่องอีกแน่ๆเลย ส่องดิไม่ส่องอ่ะ ไว้ใช้มาแต่ไม่ส่องอ่ะเสียของนะเว้ย ส่องดิ โอ้ไม่เอาไม่เอาแล้วผมทิ้งละ เสียเวลาเกินไป โอ้โหเหลือเครื่องเดียวแล้วอ่ะ คือเขาปั่นไฟกันยังไงอ่ะ ปั่นไฟจริงเหรอ มันไวเกินไป นี่ขนาดผมเล่นใหม่แล้ว โอ้โหดูเขาจุ่มกันเลยอ่ะ โอ้โหไม่ไหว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  ตกไฟจริงปะเนี่ยตายยาก รีบกดไปเกินเพื่อนรีบกดเกินไป ปั่นไฟไวเกินโอ้ย ไวแบบไวมาก นึกว่าตานี้จะปั่นกันช้า ก็มากันตีสี่เหรอ ไม่ใช่ว่าผมต้องเล่นเซตถ่วงเครื่องเหรอ เฮ้ยเจอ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  เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้แล้วกัน ออกไปดิ โอ้โห ปั่นไฟกันไวมากคลิปกี่นาทีเนี่ย นี่เล่นสองตานะเหมือนเดิมเลย จีจีจ้า นักปั่นในตำนาน ไม่ไหวไม่ไหว